จ้าธงแดงแล้วกินข้าวดีกว่า ธงแดงแล้วจ้าธงแดง
เค็ม
กินข้าวนำกันนะเพื่อนๆแล้วขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เขาไปยังบ้านได้ถึงเนาะค่ะเนาะฝนเมืองจันทร์ตกจากมือแล้วมานี่ กินข้าว ข้าวใส่จาน
เขาไม่เสียเวลาเลยอะพี่นา เขาไม่เสีย
แนวออกมาด้วยพี่นา เดี๋ยวเอาฝนก่อน อันนี้ข้างหน้านะคะ อันนี้ข้างหน้ากินข้าวนำกันนะเพื่อนๆแล้วขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เขาไปยังบ้านได้ถึงเนาะค่ะเนาะฝนเมืองจันทร์ตกจากมือแล้วมานี่ข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วพนักงานทั้งหลายกินข้าวกันจ้า เฮ้ยเบาหน่อยน้องพักเที่ยงได้ยินเสียงฝนไหมจ้าเสียงห้า พี่น้องเสียงฝนจ้า อันนี้คือข้างหลังโรงงานนะจ้าเม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่าอะไรจับหน้าโรงงาน หน้าโรงงานจ้า ตกอย่างแรง ตกแรงแล้วจ้า ยกข้าวของแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิป ปักธงแดงนะจ้า ปักธงแดงแล้วนะจ้าฝนเม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เสียงฝนจ้าเสียงฝนหล่นหลังคาเบาๆ พี่นาเอาออกมาด้วยนะ ตกแรงก็ต้องรั่วเป็นธรรมดานะคะ กินข้าวกันพี่น้อง ตกแรงก็ต้องรั่วเป็นธรรมดานะคะ กินข้าวกันพี่น้อง ไอ้นกรอดมาได้ไงนก ตกตั้งแต่มือวันพฤหัสเนาะวันศุกร์วันพฤหัสวันพุธ วันนี้วันจันทร์แล้วยังไม่หยุดเลยค่ะแถวริมน้ำก็เตรียม ไอ้นกรอดมาได้ไงนก ไก่จะไก่ทอด ไก่ร้านนั้นแหละแต่แอร์เนี่ย ไก่ร้านนั้น ไก่อร่อยอร่อยจ้ะ ให้กับข้าว ตำแตงไก่ทอด พี่น้องนี่ขึ้นมาข้างบน <laughs> <laughs> ฝนเม็ดเบ้อเร่อบลาเลย เสียงฝนจ้าเสียงฝนหล่นหลังคาเบาๆ พี่นาเอาออกมาด้วยนะฝนเม็ดเบ้อเร่อบลาเลย เสียงฝนจ้าเสียงฝนหล่นหลังคาเบาๆ พี่นาเอาออกมาด้วยนะหน้าโรงงาน หน้าโรงงานจ้าตกอย่างแรง ตกแรงแล้วจ้า เที่ยงปุ๊บตกปั๊บเลย กินข้าวกันแล้ว กินข้าวกันแล้ว กินข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วพนักงานทั้งหลายกินข้าวกันจ้า เฮ้ยเบาหน่อยนะ ไอ้นกรอดมาได้ไงนก น้องพักเที่ยงได้ยินเสียงฝนไหมจ้าเสียงค่ะ พี่น้องเสียงฝนจ้า อันนี้คือข้างหลังโรงงานนะจ้าเม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่าอะไรจับยกข้าวของแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่รับชมคลิปไก่จะไก่ทอด ไก่ร้านนั้นแหละแต่แอร์เนี่ย ไก่ร้านนั้น ไก่อร่อยอร่อยจ้ะ ไอ้นกรอดมาได้ไงนก อะไรวะเนี่ยอุ๊ยตรงนี้น้ำไม่ไหลแต่แอร์เอาของมาแย่ด้วยนะ เนี่ย ดู พี่น้อง แบ่งนะคะ
โอ้ยมันถุงของถุงทิ้งน้ำ
เอาก็กินเร็วแท้ อันนี้เขาหาได้โอ้ยมาม่าโอ้ย ว่าจะไม่พูด หลุดออกมาจนได้เนาะ แต่เดี๋ยวตอนเย็นจะเข้าหานะคะเพื่อนๆตอนนี้ขอทานข้าวก่อนนะคะ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ถ้าเบาหน่อยแล้ว เสียงเบาหน่อยนึงแล้วพี่น้องเบาหน่อยนึงแล้ว ตอนเย็นจะเข้าหานะคะเพื่อนๆตอนนี้ทำงานอยู่นะคะ ตกแรงก็ต้องรั่วเป็นธรรมดานะคะ กินข้าวกันพี่น้อง ตาม ดีใจฝน เมืองจันทร์ตกกี่วัน ดีใจฝน เมืองจันทร์ตกกี่วันก็จะทำงานจ้า เลิกงานก็เข้าหาเพื่อนๆคบมั่งไม่คบมั่งนกเอาน้ำไปลองนกเอาของไปลองน้ำด้วยนกฝนเม็ดเบ้อเร่อบลาเลย เสียงฝนจ้าเสียงฝนหล่นหลังคาเบาๆ พี่นาเอาออกมาด้วยนะแล้วเนี่ยอุ๊ยตรงนี้น้ำไม่ไหลแต่แอร์เอาของมาแย่ด้วยนะ เนี่ย ดู พี่น้อง พักเที่ยงได้ยินเสียงฝนไหมจ้าเสียงห้า พี่น้องเสียงฝนจ้า อันนี้คือข้างหลังโรงงานนะจ้าเม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่าอะไรจ้า ไปเล่นน้ำฝนที่ไหนกันอ่ะไม่ได้สั่งของเลยเหรอ มีเลือดหมูเท่านั้นที่จะกินได้ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง เขาหาได้อุ้ยมามาโอ้ย ว่าจะไม่พูด หลุดออกมาจนได้เนาะ ฝนเม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เสียงฝนจ้าเสียงฝนหล่นหลังคาเบาๆ พี่นาเอาออกมาด้วยนะ กินข้าวจ้ากินข้าวกันจ้า นาเอาออกมาด้วยพี่นา เดี๋ยวพี่ดี เดี๋ยวเอาฝนก่อน อันนี้ข้างหน้านะคะ อันนี้ข้างหน้าให้กับข้าว ตำแตงไก่ทอด พี่น้องนี่ขึ้นมาข้างบน <laughs> ตำแตงจ้ะวันนี้ตำแตงซื้อเอา ตำแตงนะคะเพื่อนๆตำแตง กินน้ำกันบ่จ้ากินน้ำกันตำแตงจ้ะวันนี้ตำแตงซื้อเอา ตำแตงนะคะเพื่อนๆตำแตง กินน้ำกันบ่จ้ากินน้ำกัน ดีใจฝน เมืองจันทร์ตกกี่วัด ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง เที่ยงปุ๊บตกปั๊บเลย กินข้าวกันแล้ว กินข้าวกันแล้ว กินข้าว ตกตั้งแต่มื้อวันพฤหัสเนาะวันศุกร์วันพฤหัสวันพุธ วันนี้วันจันทร์แล้วยังไม่หยุดเลยค่ะแถวริมน้ำก็เตรียม ตกตั้งแต่มื้อวันพฤหัสเนาะวันศุกร์วันพฤหัสวันพุธ วันนี้วันจันทร์แล้วยังไม่หยุดเลยค่ะแถวริมน้ำก็เตรียม ดีใจฝน เมืองจันทร์ตกกี่วัน กินข้าวจ้ะกินข้าวกันจ้า กินข้าวจ้ะกินข้าวกันจ้า แต่เดี๋ยว ตอนเย็นจะเข้าหานะคะเพื่อนๆตอนนี้ขอทานข้าวก่อนนะคะ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์เบาหน่อยแล้ว เสียงเบาหน่อยนึงแล้วพี่น้องเบาหน่อยนึงแล้ว ตอนเย็นจะเข้าหานะคะเพื่อนๆตอนนี้ทำงานอยู่นะคะ ปักธงแดงนะจ้า ปักธงแดงแล้วนะจ๊ะ ให้กับข้าว ตำแตงไก่ทอด พี่น้องนี่ขึ้นมาข้างบน <laughs> ก็จะทำงานจ้า เลิกงานก็เข้าหาเพื่อนๆพบมั่งไม่พบมั่งนกเอาน้ำไปรอนกเอาของไปรองน้ำด้วยนกหน้าโรงงาน หน้าโรงงานจ้าตกอย่างแรง ตกแรงแล้วจ้า ดีใจฝน เมืองจันทร์ตกกี่วันจ้าธงแดงแล้วกินข้าวดีกว่า ธงแดงแล้วจ้าธงแดง ฝนเม็ดเบ้อเร่อบ้าลาเลย เสียงฝนจ้าเสียงฝนหล่นหลังคาเบาๆ พี่นาเอาออกมาด้วยนะก็จะทำงานจ้า เลิกงานก็เข้าหาเพื่อนๆพบมั่งไม่พบมั่งนกเอาน้ำไปรอนกเอาของไปรองน้ำด้วยนก กินข้าว ข้าวใส่จาน
เขาไม่เสียเวลาเลยอะพี่นา เขาไม่เสีย
จ้าธงแดงแล้ว